วันนี้ Atuo review ขอพาทุกคนมารู้จักกับ Honda Brio รถยนต์แฮทช์แบ็กขนาดเล็กที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง ด้วยดีไซน์ที่ดูทันสมัยคล่องตัวและเหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะคนเมืองที่ต้องการรถขับง่าย ประหยัดและดูดีในทุกมุมมอง Honda Brio มาพร้อมรูปทรงกระทัดรัดแต่ให้ความรู้สึกสปอร์ตไฟหน้าดีไซน์โฉบเฉี่ยวเส้นสายรอบคันดูเรียบง่ายแต่มีเอกลักษณ์ กระจังหน้าดูทันสมัยเข้ากับสไตล์ของคนรุ่นใหม่ด้านหลังออกแบบให้ดูกระชับช่วยเพิ่มความคล่องตัวเวลาใช้งานในพื้นที่แคบหรือการจอดรถในเมือง ภายในห้องโดยสารของ Honda Brio เน้นความเรียบง่ายใช้งานสะดวกการจัดวางอุปกรณ์ต่างๆเข้าใจง่ายวัสดุภายในเหมาะสมกับระดับราคา เบาะนั่งรองรับสรีระได้ดีแม้จะเป็นรถขนาดเล็กแต่ให้พื้นที่นั่งด้านหน้าค่อนข้างสบาย ส่วนพื้นที่ด้านหลังเพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไปเหมาะกับการเดินทางในเมืองหรือทริปสั้นๆ ด้านสมรรถนะ Honda Brio ใช้เครื่องยนต์เบนซินที่ให้การตอบสนองดี อัตราเร่งเหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน การขับขี่คล่องตัวพวงมาลัยน้ำหนักกำลังพอดีควบคุมง่ายโดยเฉพาะในสภาพการจราจรหนาแน่น จุดเด่นอีกอย่างคือความประหยัดน้ำมัน ทำให้ค่าใช้จ่ายในการใช้งานระยะยาวไม่สูง ในเรื่องความปลอดภัย Honda Brio ให้ระบบพื้นฐานที่จำเป็นเช่นระบบเบรกที่มั่นใจถุงลมนิรภัย และโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรงช่วยเพิ่มความอุ่นใจให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสาร โดยรวมแล้ว Honda Brio เป็นรถที่เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นใช้งานรถยนต์ หรือคนที่มองหารถเล็กที่ดูแลง่าย ประหยัดและเชื่อถือได้หากคุณกำลังมองหารถสำหรับใช้งานในเมือง Honda Brio ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจและนี่คือมุมมองจาก Atuo review ที่อยากแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกับรถคันนี้มากขึ้น